การหาสมาชิกของ power set ข้อนี้ทำอย่างไร มาดูกัน เริ่มต้นนะครับ ข้อนี้เขาให้กำหนดมาคือเซต A ใช่ไหมเซต A ก็คือเซตว่าง มี 0 มี 1 แล้วก็มีเซต2นะครับมีทั้งหมด 4 สมาชิกด้วยกัน ส่วนเซต B ก็มีเซตว่าง แล้วก็เซตของ 0 1 แล้วก็เซตอะไรครับ 0 2 นะครับ โอเค มีทั้งหมด 3 สมาชิกนะ หา power set A แล้วมาลบกับอะไรครับ B ได้ไหมก็บางคนก็คิดว่า เอ้ย power set A มีกี่ตัวล่ะ1 2 3 4 4 ตัว 2กำลัง4B มีกี่ตัว 1 2 3 ลบกับ3ก็ได้ 16ลบกับ 3 ก็เหลืออะไรครับ เหลือ 13 กาข้ออะไรครับ ข้อ 1ไหม ผิด แล้วจะทำยังไงล่ะนะ ผิดนะครับ ข้อนี้แบบนี้ทำผิดไปนะครับ วิธีการที่แท้จริงก็คือว่า เรามั่นใจไหมว่า power set A กับ B มันซ้ำกันทั้งหมด มันซ้ำกัน 3 ตัวนี้หรือเปล่าจึงมาลบ 3 ไม่แน่ใจ ถ้าไม่แน่ใจต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็คือไอตัวอะไรครับสมาชิกของ power set A มาลบกับเซต B นะครับเซตอะไรก็แล้วแต่มาลบกันนะครับ เราก็ต้องเอาตัวสมาชิกของ power set A ตั้ง ลบกับสมาชิกของส่วนซ้ำระหว่างอะไรครับ ระหว่าง power set A มาซ้ำกับใครครับ ซ้ำกับ B ว่ามันซ้ำกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกระจายดูนะครับว่า power set เท่าไหร่นะครับpower set A ก็มีเท่าไหร่ครับ มีเซตว่างอันดับแรกครับ2กำลัง4ก็ 16 ตัวแหละนะครับ เราไม่ต้องทำทั้งหมดนะก็จับคู่นะฮะใส่ปีกกาทีละตัวนะครับ ก็เป็นเซตว่างนะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับเซต0นะแล้วก็เซต1นะครับ อันนี้สมาชิก 1 ตัวนะครับ แล้วก็จากเซต2กลายเป็นเซตของเซต2อันนี้คือสมาชิก 1 ตัวจบละคราวนี้มีการจับคู่เราก็มาดูครับว่าเราจะคงไม่ต้องจับคู่ทั้งหมด แต่เรามาดูว่าเซต B ที่มีโอกาสจับคู่ได้คืออะไรบ้าง ก็มี0จับคู่ 1 กับ0จับคู่ของ2นะครับ ดังนั้นอันนี้เรามีอะไรบ้างครับ เรามีเซต0จับคู่ 1 แล้วก็0กับจับคู่กับเซต2 0จับคู่กับเลข 1 0 จับคู่กับเซตของ 2 นะครับ จุดๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูว่าเฮ้ย power set A กับ B เนี่ยมันซ้ำกันตัวไหนบ้างนะ1มีเซตว่างแน่นอน 2 มีเซตของ 1ไหมเซตของ 1 0 1 เนาะเซต0 0 2 มีไหมไม่มีนะไม่ใช่นั้นมันซ้ำกันแค่กี่ตัว 2 ตัวเท่านั้นสรุปว่าวิธีการทำข้อนี้ก็คือ power set A ก็ใช้ 2กำลังอะไรครับ2กำลัง4นะฮะลบกับส่วนซ้ำส่วนซ้ำคือ 2 นะครับข้อนี้ตอบอะไรครับ2กำลัง4ก็เป็น 16 มาลบ 2คำตอบคือ 14 นั่นเองนะครับ กาข้อ 2 ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์เพจอาจารย์ก้าวสอนสูตรลับให้เก่งคณิต ขอบคุณมากครับ